นั่นก็คือตอนสายๆสักนิดหนึ่งสายๆบ่ายๆใช่ไหมสายๆสายๆพอตกเย็นๆพอตกเย็นๆเฮียชู
ค่ะสายๆค่ะอืม โอ้โห
แกก็ต่อสายไปที่ชาวสิงคโปร์ผู้ชายชาวสิงคโปร์ซึ่งอยู่ในกลุ่มของสาวไต้หวัน
ค่ะ เขาบอกเป็นพยาน อืม
แล้วก็ถูกตรวจ คาด่านเช่นกัน
อยู่ในกลุ่มวันนั้นแหละวันเกิดเหตุแหละ
อยู่ในเหตุการณ์ อยู่ในเหตุการณ์
เป็นหนึ่งในสามผู้ชายที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เฮียชูก็ต่อสายไปคุยกับชายชาวสิงคโปร์คนนั้นขณะนี้กลับไปที่สิงคโปร์แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
และเปิด speakerphone
ให้สื่อมวลชนได้ยินไง
แล้วก็ให้ลูกน้องอัดคลิป
ค่ะ
และเอาคลิปมาโพสต์ใน Facebook
ใช่ค่ะ
ของ ของตัวแกเอง
ก็คือต้องการแบบเหมือนจะให้เห็นได้ฟังกันจัดๆเองไม่ต้องฟังจากคุณชูวิทย์เล่าฟังจากเสียงที่แบบอัดมาแล้วเรียบร้อย
ฟังคำตอบจากชายชาวสิงคโปร์ซึ่งพอจะพูดไทยได้บ้าง
ค่ะ
ผ่าน speakerphone ของมือถือ
ค่ะ
แต่คราวนี้ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งสิงคโปร์คนนี้ชื่อมิสเตอร์สกาย
ค่ะ
ขณะเดียวกันข้างๆมิสเตอร์สกายทางฝั่งสิงคโปร์นะ ก็จะมีสาวจูน
อืม ค่ะเป็นคนไทย
ชื่อจูน น่าจะเป็นสาวไทย
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นสาวไทย
ค่ะ
ก็ ช่วยตอบคำถามช่วยแปล
แปลภาษาไทย
แปลภาษาไทยแปลภาษาอังกฤษด้วย
ให้เข้าใจ อืม
นะครับไปฟังกันสิครับว่าแสบขนาดไหนแชร์ข้ามประเทศ
เชิญค่ะ
อืม
Did Did you pay the police คุณจ่าย police อ่า twenty-seven thousand บาท Is that right? ถูกไหมครับ
Yes ใช่
อ่า
ถูก
You remember uh, uh, how many police มี
เออ I I pay I จ่ายหนึ่งคน police หนึ่งคนแต่ว่ามี มีสองคนเอ่อขึ้นไปขึ้นมาก็เหมือนเหมือนว่าช่วยนิดหน่อยแล้วก็ไปทำงานแบบนี้
อ่า
There is how many police there?
เอ
How many people?
อ คุยกันอยู่สามคนอ่ะแต่ว่ามีหนึ่งคนที่คูลมากแล้วก็คุยกันตลอด
ที่ขู่มาก
อ่าก็คือจะมีตำรวจสี่คน มีคนหนึ่งที่ขู่
เออใช่
อ่า อ่าอ่า
มีสองคนมีสองคนก็บางบางบางทีมาช่วยเอ่อคุยหน่อยแล้วก็ไปทำงานต่อแบบนี้
อ่าเขา อ่า อ่า
อืม
และการจ่ายเงินเนี่ยอ่าอ่า จ่ายให้กับตำรวจคนหนึ่งเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเห็นบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ก็ก็เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเขาก็บอกเอ่อ ที่ทำไมไม่เอาพาสปอร์ตจริงออกมา แล้วก็ทำไมไม่มีวีซ่าและ I ก็บอกว่าคนสิงคโปร์ไม่ต้องวีซ่าเข้ามาก็อยู่ไม่ไม่ถึงสามสิบวันไม่ต้องวีซ่า
ถูกต้อง
I ก็บอกบอกอยู่ว่าสองอาทิตย์เขาก็บอกเออไม่ได้ก็ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริงเอ่อออกมา I ก็บอกโอเค
อ่า
I ไป I บอกเพื่อนไปตอนนี้ไปโรงเรียน เอ่อเอา เออก็ติดพาสปอร์ตเอ่อ come back
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่ได้ I อยากเธอสองเอ่อสามคนไม่มีพาสปอร์ตตัวจริงจาก station I ก็บอก
อ่า
I ก็บอกเออ เราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเขาก็บอก ไม่ใช่เธอนี้เออบุหรี่ไฟฟ้าอะไรแม่ก็บอกโอเคอันนี้ผมยอมก็ I ไม่ดูนะก็ที่ตลาดก็มีร้านขาย
ถูกต้องครับ
อันนี้ ใครรู้ว่าผิดกฎหมาย
ครับ
อย่า then แล้วก็เขาบอกไม่จริงๆผิดกฎหมาย I say โอเคอันนี้ I ไม่รู้ I ขอโทษอะไรวะแต่เออเหมือน I I บอกว่าขอโทษ I ไม่รู้แต่ว่าพาสปอร์ต เออ I ไม่ยอมก็เพราะว่า I มาที่นี่หลายครั้งก็สิงคโปร์ไม่ต้องทำวีซ่าถ้าไม่
ใช่
เอ่ออยู่อยู่สามสิบวันแล้วเขาก็ขู่ก็ก็บอกว่าเขาเอ่อกำลัง ก็เหมือนว่าโมโหอ่ะ I ก็ไม่รู้โมโหอะไร
อ่า
then เขาก็บอกเออ เขาก็บอกเออ เอ๊ะไม่ไม่ไม่ then then เออเพื่อนโอ้เพื่อนมีสี่คนใช่ไหม then I คุยก็ I รู้จักไทยนิดหน่อย I ก็คุยอยู่ then แล้วก็มีเพื่อนหนึ่งคนก็คุยโทรศัพท์กับเมีย แล้วก็ เขาก็บอกเออคุยโทรศัพท์ไม่ได้ก็ถ่ายรูปไม่ได้อยากอยากติดต่อใครก็ไม่ได้และ then then เออเราก็โอเคก็ไม่อยากเขาโมโหหรือว่าทำอะไรไม่ดี then เราก็บอกโอเคโอเคไม่ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ต้องเอาเงิน
วันนั้น วันนั้นวันนั้นไปไปกันกี่คนครับคุณสกายไปกันกี่คนดาราไต้หวันนั้นไปด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ไม่ให้เรากลับบ้าน ใช่ไปด้วยเอ่อ I มีสองคนของสิงคโปร์มีหนึ่งคนของไต้หวัน
ไปทั้งหมดกี่คน อ่ามีไปกันสามคน
ใช่บางคนผู้ชายคนสิงคโปร์แล้วก็มีหนึ่งคนของไต้หวันเอ่อที่ดารา
อ่าสิงคโปร์สองคน
เอาละครับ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 ตามสมควรแก่กรณีชุดเต็มๆไปหาฟังกันเอาเองใน
อืม
Facebook ของชูวิทย์ก็มี เอาไว้เดี๋ยวเราเอ่อ
ขึ้นให้แล้วกัน ถ้าอยากฟังฉบับเต็ม
เอ่อ เกี่ยวมาโพสต์ใน Facebook ของเจาะลึกก็แล้วกันนะครับด้วยความเคารพ ประมาณนี้ก็แล้วกันสรุปก็คือสกายชายชาวสิงคโปร์ก็ให้สัมภาษณ์ชูวิทย์ข้ามประเทศสกายเขาก็บอกว่าตำรวจเนี่ยมาขอตรวจพาสปอร์ตมาขอตรวจวีซ่า
ค่ะ ใช่
ทาง กลุ่มของสาวไต้หวัน แล้วก็ชายสิงคโปร์ก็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 บอกกลับไปว่าเอ๊ะ ไทยกับสิงคโปร์เนี่ยเข้าออกถ้าไม่เกินสามสิบวันมันไม่มัน
ไม่ต้องทำวีซ่า
ไม่ต้องทำวีซ่าแล้วคุณจะมาตรวจวีซ่าอะไร
ใช่
มาตรวจวีซ่าอะไร
นี่เขารู้ไง นี่ดีว่าเขารู้นะ ว่าเขาเข้ามาโดยไม่ต้องทำวีซ่าเพราะไม่ไม่เกินสามสิบวัน
ไทยสิงคโปร์เนี่ย ระหว่างกันเนี่ย ถ้าไม่เกินสามสิบวันไม่ต้องทำวีซ่าคุณจะตรวจวีซ่าอะไร
แล้วเขาบอกว่าเขาจะอยู่แค่สองวีคก็สองสัปดาห์เท่านั้นก็ไม่เกินสามสิบวัน
ถูกถูก ก็อยู่ในกฎกติกาคุณจะมาตรวจวีซ่าอะไรมันไม่มีหรอกก็ในเมื่อไทยไปสิงคโปร์ไม่ต้องทำวีซ่าถ้าไม่เกินสามสิบวัน
ใช่ อืม ไม่ต้องทำใช่ ไปมาก็ไม่ต้องทำอืม
สิงคโปร์มาไทยถ้าไม่เกินสามสิบวันก็ไม่ต้องทำวีซ่า
ใช่ค่ะ
แล้วคุณจะตรวจวีซ่าอะไร
เออ
เมื่อเจออีดอกนี้เข้าไปตำรวจที่ที่ตรวจก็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 ไหลไปที่ประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าเขาบอกว่าผิดกฎหมาย
อืม อืม
ทางสิงคโปร์ทางไต้หวันเขาก็โต้แย้งเขาบอกว่า
เขาก็บอกว่าอ้าว ที่ตลาดมันมีขายอะ
ก็ก็ก็เข้ามาประเทศไทยหลายครั้งแล้วนะ
เออ
ตามตลาดตามสถานบันเทิงในเขตประเทศไทยขายกันเกลื่อน
มีขาย อันนี้ผิดไหมอะ
ไอก็ซื้อไอก็ซื้อมาสูบ
อืม
ไอผิดและไอพวกที่ขายขายที่เห็นเห็นกันเกลื่อนประเทศไทยมันไม่ผิดเหรอ
ผิดมากกว่าไหม ผิดมากกว่าเปล่าเออ
อะไรประมาณนั้นเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวแต่สุดท้ายจบกันที่
อืม
สองหมื่นเจ็ดพัน
ใช่แล้ว
จบ
จบก็คือมีการจ่ายและมีการรับจริง เพราะว่าหนึ่งในตำรวจยอมรับแล้วว่ารับจริง
โอเค
และนี่คือคนจ่ายเขายืนยันว่าจ่ายจริง